ครับนะครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับอ๋อหลังจากนะครับที่ผมได้ลงในชุดปักหลักสิบนะครับชุดสรุปหลักสิบให้แล้วนะครับ เทียบชนสามสูตรเดี๋ยววันนี้นะครับมาดูชุดสรุปนะครับหลักหน่วยบนชนสามสูตรนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดสองชุดสามชุดนะครับนั่นก็คือสามสูตรนั่นเองจะสรุปให้เลยนะครับในชุดปักหลักหน่วยบนหลักสิบบนก็วางไปแล้วนะครับได้ตัวไหนก็ลองไปค้นดูนะครับ สำหรับสูตรหวยชุดปักหลักสิบปักหลักหน่วยบนชนสามสูตรนะครับอันนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสูตรที่สามนะครับก็จะสรุปให้เลยแล้วกันเนาะก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรหวยนะครับสำหรับปักหลักหน่วยบนชนสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นและหลักพันนะครับทำการบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งและหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับทำการบวกหนึ่งคงที่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาบวกหนึ่งและบวกหนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับจะใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยทำการบวกสองคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะทำการบวกห้าเลขบวกสองนั่นเองนะครับมาดูนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับสูตรหวยเริ่มเข้านะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับสิบบวกสองได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสามใส่สามไปนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับเราก็จะได้ตัวเลขจะสาม สี่ ห้าในสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบสามใส่สามนะครับ สามบวกห้านะครับเป็นแปด แปดบวกสองนะครับเป็นสิบนี่ครับ นั่นก็หมายความว่านะครับสองสูตรเราได้คู่สาม นะครับผลรางวัลนะครับออกแปดเก้าสามนะครับ สูตรหวยเริ่มเข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองนะครับแปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดนะครับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งนะครับเป็นสามสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเราเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนะครับอย่างละหนึ่งแต้มก็เป็นสามนั่นเองนะครับสูตรที่สองนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง นี่ครับ หนึ่งบวกห้านะครับเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวชนของเรานะครับเราได้ชนคู่เลขหนึ่ง นะครับ เราได้ชนคู่เลขหนึ่งนะครับผลรางวัลออกศูนย์ ห้า หนึ่ง นั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยเราเข้าเลขหนึ่งเห็นไหมครับ มาดูงวดที่สามนะครับแปดบวกสองนะครับเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้านะครับเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสามสิบสี่ใส่สี่ไปครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ นี่ครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สอง แปดบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบสามนะครับใส่สาม แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบเก้านะครับท่านผู้ชม ใส่เก้าไหมครับ เก้าบวกห้านะครับเป็นสิบสี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหก แสดงว่างวดนี้นะครับเราได้คู่ สี่และคู่หกนะครับ เราได้คู่สี่และคู่หกผลรางวัลนะครับออกสี่ ศูนย์ สี่ นะครับนั่นก็หมายความว่าอ่าหลักหน่วยเราเราได้คู่สี่ นะครับเป็นงวดที่สาม ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูงวดที่สี่ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามเราจะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มนะครับ ทีนี้มาดูหลักหน่วยอ่าหลักหน่วยสูตรที่สอง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหกใส่หกไปครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ คู่หนึ่งและคู่สามนะครับผลรางวัล ออกหก หก หนึ่ง หก หก หนึ่งนั่นก็หมายความว่านะครับหลักหน่วยของเราได้คู่ที่หนึ่ง นะครับ นี่ครับ งวดที่สี่ งวดที่ห้านะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปด สามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่งนะครับเป็นสามสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า นี่ครับ เราคำนวณได้สาม สี่ ห้า ถัดมานะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองนะครับเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดเป็นครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ นี่ครับ เราได้คู่สี่คู่เดียว นี่ครับ ผลรางวัลนะครับงวดล่าสุดออกเก้า เก้า สี่ หลักหน่วยเราได้คู่สี่ ผ่านไปแล้วครับทีนี้เรามาดูงวดประจำวันที่สิบหกนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามต้อนรับปีใหม่นะครับหลักหน่วยเราจะได้ตัวไหนนะครับสองสูตรแรกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสี่ นี่ครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะครับ เราได้คู่สี่ ห้า หกแล้วนะครับในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหกใส่หกไปครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสองนะครับเป็นสามเอาละครับทีนี้ เราได้คู่หกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเราได้คู่หกในงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับธันวาคมนะครับสองสูตรแรก วันที่สิบหกนะครับธันวาคมหกสาม เราได้คู่หก นะครับทีนี้เรามาดูสูตร <coughs> สูตรที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้เลยจะสรุปให้เลยนะครับสูตรที่สามนะครับ เราจะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักหน่วยสองครั้งทำการบวกกับหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งและบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งทำการบวกเก้าคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวกหนึ่งและบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ มาดูนะครับสองบวกสามนะครับเราจะบวกกันสองอ่าสามครั้งนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองสิบสี่ สิบสี่บวกเก้า นะครับเท่ากับยี่สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าเราคำนวณได้สาม สี่ ห้าผลรางวัลนะครับในงวดถัดมาออกแปด เก้า สามนั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยเราเข้าที่เลขสามเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่สองนะครับแปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดนะครับเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบ สามสิบบวกห้าเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเจ็ดเท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเก้าเท่ากับห้าสิบเอ็ดใส่หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนั่นก็หมายความว่าเราคำนวณได้หนึ่ง สอง สามผลรางวัลนะครับออกศูนย์ ห้า หนึ่ง หลักหน่วยเราเข้าที่เลขหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้านะครับเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเท่ากับสามสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับนั่นก็หมายความว่า งวดนี้เราคำนวณได้หลักหน่วยที่สี่ ห้า หกนะครับ ผลรางวัลนะครับ ออกสี่ศูนย์สี่นะครับ ออกสี่ ศูนย์สี่นั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยของเราเข้าที่เลขสี่เป็นงวดที่สามนั่นเองนะครับ มาดูงวดที่สี่กันเลยนะครับห้าบวกห้านะครับเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่ สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่นะครับเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าเท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าเท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามเราคำนวณออกมาได้ที่หนึ่ง สอง สามผลรางวัลนะครับ ผลรางวัลออกหกหกหนึ่งนี่ครับ หกหกหนึ่งนั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยเราเข้าที่เลขหนึ่งนั่นเองนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหกนะครับเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดนะครับเท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกเก้า นะครับสี่สิบสามบวกเก้าเท่ากับ อ่าห้าสิบสองใส่สองไปครับ สองบวกหนึ่งนะครับเราจะเพิ่มไปอย่างหนึ่งแต้มเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ นี่ครับ นั่นก็หมายความว่าสูตรคำนวณของเราได้สอง สาม สี่นะครับผลรางวัลออกเก้า เก้า สี่นั่นเองนะครับหลักหน่วยเราเข้าที่เลขสี่นั่นเองนะครับเป็นงวดที่ห้า มาดูงวดที่หกนะครับก่อนที่เราจะสรุปกันสามสูตรหลักหน่วยเราจะได้ตัวไหนนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้านะครับเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเท่ากับยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกเก้า เท่ากับสามสิบสองนะครับใส่สองนะครับ นั่นก็หมายความว่าได้เลขสองตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เอาละครับหลักหน่วยของเราได้สอง สาม สี่ตัวเลขจะตรงหรือเปล่าตรงนี้นะครับมาบวกกันอีกครั้งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบ บวกเก้าเท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสามนะครับ เป็นสามสิบสองใส่สอง สองบวกสาม สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นั่นก็หมายความว่าเรารอผล เรารอผลทีนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม หกสาม สูตรที่หนึ่งนะครับเราคำนวณได้สี่ ห้า หกนะครับเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะครับ สี่ ห้า หก สูตรที่สองได้หก หนึ่ง สามนะครับหก หนึ่ง สาม และสูตรที่สามของเราเมื่อกี้นะครับได้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ นะครับทีนี้เรามาดูตัวชน สอง สาม สี่นะครับเรามาดูตัวชนหลักหน่วยเราสองสูตรแรกเราได้คู่หก นะครับ ทีนี้มาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งเราได้คู่สี่ เห็นไหมครับ และคู่สามนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยนะครับเมื่อประจำวันที่สิบหกนะครับผมจะวางไว้ให้เลย x x นะครับ x x นะครับสามตัว หลักหน่วยนะครับตัวที่หนึ่งก็คือหก ตัวที่สองนะครับก็คือสาม ตัวที่สามก็คือสี่ นี่ครับ นั่นก็หมายความว่าหลักหน่วยนะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม หกสาม เราได้หก สาม สี่ ทีนี้หลักหน่วยลงให้หก สาม สี่นะครับให้สมาชิกนะครับไปหาดู ไปหาดูนะครับในชุด หลักสิบบนที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วมาจับคู่กัน นะครับสิบบนก็น่าจะเป็นสามสูตรเหมือนกันนะครับที่ผมลงให้จับคู่กันแล้วนะครับตัวไหนที่มันชนกับสูตรสามตัวได้สูตรสองตัวให้ตัวนั้นไปหาซื้อลอตเตอรี่ในตัวนั้นได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับในชุด ปักหลักหน่วยบนชนสามสูตรนะครับส่วน คลิปหน้านะครับอย่าพลาดนะครับฟันขาดนะครับชุดหวยสูตรหวยนะครับสองตัวบนตรงๆสี่ชุดนะครับ สิบหกธันวาคมนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับสองตัวบนตรงๆสี่ชุดจะได้ตัวไหนนั้นนะครับสถิติก็เดินมาห้างวดติดแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับปักหลักหน่วยบนนะครับชนสามสูตรได้หก สาม สี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้แอดเปิลลาสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ